สุดทุกตอนครับ
So classic.
ขายหล่อมาก
ขายหล่อแน่นอนตามที่พูดไว้นะคะเพราะว่าแม้จะเป็นทาสแต่บอกเลยทาสนี่เขาไม่ธรรมดากันค่ะมีทั้งทาสติดแกลมทาสสายลุยนะคะแล้วก็มีทาสนักประดิษฐ์ด้วยแหละค่ะที่3หนุ่มนะคะทั้งปอนพลวิทย์ค่ะเฟียสพัชทาและเจฟยานกวีนะคะอยากให้ทุกคนได้ติดตามกันว่าชีวิตของทาสแต่ละคนจะเป็นยังไงนะคะคือสังข์ทอง ไม้พลองและก็ทองใบค่ะเมื่อใช้ชีวิตอยู่ดีๆกลับตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมเจ้านายคือคุณพระบำเรอกรุงนะคะในละครพีเรียดเรื่องใหม่ของไทย PBS สังทองไม้พลองทองใบกับการตายของคุณพระค่ะ
ข้าเกิดเป็นทาสนะ
รับบทเป็นทาสในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นแน่นอนว่าหนึ่งในความยากคือเรื่องภาษาการใช้คำต่างๆนะคะแต่ทั้ง3คนก็บอกเลยค่ะว่าสนุกมากกับบทบาทนี้โดยเฉพาะความเข้าขากันของ 3เพื่อนสนิทที่กลายมาเป็นทาสตัวจี๊ดในเรือนคุณพระค่ะ
มันเป็นแบบนี้มานานแล้ว คงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอกจ้ะ
ฝั่งของสาวๆนักแสดงหญิงนะคะมีทั้งปุ๋ยเมฆณภัสสรค่ะรับบทนวลละออแล้วก็แป้งกมลณภัทรนะคะรับบทเป็นจำปีบ่าวของนวลละอออีกทียังมีแอนตี้อลิตาค่ะรับบทโจลี่มิชชันนารีสอนภาษาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าความยากของเรื่องนี้คือเสื้อผ้าหน้าผมและชุดค่ะเพราะว่าต้องใส่ชุดไทยที่ก็ใส่ยากมากอยู่แล้วแถมยังเจออุปสรรคเป็นสภาพอากาศด้วยค่ะ
เครื่องแต่งกายอันเนี้ยลำบากจริงๆเพราะว่าเราใส่โจงกระเบนแล้วเราไม่ได้เป็นโจงกระเบนแบบสำเร็จรูปอะเราเป็นโจงกระเบนที่เราต้องมัดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นโจงกระเบนที่ สำเร็จ เออใช่ต้องแบบต้องมัดแล้วก็ต้องคอยกลัวว่ามันจะแบบเอ๊ะมันจะร่วงหรือเปล่ามันจะอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยส่วนชุดพี่แอนตี้ด้วย
ใช่ ผม ชุดคือ
ชุดพี่แอนตี้
ถ้าทุกคนบ่นว่ายากอยากให้มาดูดิฉันตอนแต่งตัวก่อน แล้วก็มาดูความร้อนในกองและอากาศประเทศไทยที่ฉันต้องใส่บางครั้งก็สงสัยว่า
ใช่ ใช่ เป็นเป็นชุดแบบฝรั่งมิชชันนารีแบบว่า
3 ชั้น
หนาๆ เหมือนอยู่อังกฤษอะ
ถูกต้องแต่
แต่ว่าอยู่ไทย
คำถามคือโจลี่ไม่คิดจะใส่ชุดไทยหรอมันน่าจะง่ายกว่าและน่าจะร้อนน้อยกว่า
ใช่แล้วตอนที่เราถ่ายกันคือไม่ใช่แค่ร้อนฝน
ใช
แล้วเสื้อผ้าเราเหมาะกับฝนมาก
่
เหมาะมาก
สุดๆไปเลย
ใช
จริงๆ
่
เรื่องของภาษาครับเพราะว่ามันจะเป็นพีเรียดเนาะมันก็จะใช้แบบคำว่าข้าเองหรือว่าแบบบางคำที่เป็นศัพท์เฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าจริงๆแล้วความยากของมันเนี่ยมันอยู่ที่ เราจะต้องเหมือนสร้าง relationship ของกลุ่มเพื่อนเนี่ยให้มันแบบโตขึ้นไปเรื่อยๆพร้อมกับตัวละครแล้วก็เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับผมแต่ว่าความโชคดีของตัวผมเองก็คือว่าทั้งพี่เฟียสกับน้องปอนก็คือแบบเราสนิทกันไวมากแล้วก็การทำงานคือรับส่งกันได้อย่างดีมากสิ่งนี้คือทำให้เรื่องที่ยากมันกลายเป็นเรื่องที่ง่ายไปเลยครับในการทำงานแล้วก็มันผมเชื่อว่ามันถ่ายทอดออกมาแล้วคนดูก็จะได้รับในสิ่งนั้นด้วยที่พวกเราทั้ง3คนร่วมกันทำเนาะ
ตื่นเต้นเหมือนกันแหละครับ แล้วก็อยากเห็นว่าสุดท้ายแล้วมันจะออกมาเป็นหน้าตารูปร่างแบบไหนครับ เพราะว่าตอนเล่นก็แบบหนึ่งเนาะตอนตัดออกมาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็เลยอยากเห็นร่วมๆกับทุกคนครับว่าผลงานที่เราสร้างมาเป็นยังไงครับ
เส้นเรื่องหลักที่ชัดที่สุดนะคะคือตามหาว่าใครฆ่าคุณพระค่ะจะใช้เหล่าทาสในเรือนหรือเปล่านะคะหรือจะเป็นคนอื่นที่อยู่ทั้งใกล้ตัวแล้วก็รอบตัวเพราะดูทรงแล้วแหมคุณพระเขาดูมีคู่กรณีค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะแต่ในละครเรื่องสังข์ทอง ไม้พลอง ทองใบกับการตายของคุณพระเขายังมีอีกหลายเส้นเรื่องที่สอดแทรกไว้โดยเฉพาะประเด็นทางสังคมค่ะทั้งชีวิตของทาสที่มักถูกกดขี่และไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงความเหลื่อมล้ำระหว่างชนชั้นความไม่เท่าเทียมของชายหญิงที่ทีมนักแสดงอยากให้ทุกคนติดตามนะคะแล้วก็ร่วมคิดตามกันไปกับแต่ละเหตุการณ์แต่ละตัวละครค่ะ
คุณพระจะมาแตะเนื้อต้องตัวแบบนี้ไม่ได้นะเจ้าคะ
ถ้าคนสังเกตอ่ะมันจะมีกลิ่นอายของความแบบเป็น black comedy คือตลกจริงแต่ว่ามันเป็นตลกเสียดสี ที่นำมาจากบางส่วนของสังคมที่มีอยู่มันไม่ได้บันเทิงอย่างเดียวแต่ว่ามันแบบมันได้คิดต่อว่าแบบเอ๊ะ
เราเคยเห็นมาก่อน
เราเคยเห็นคนแบบนี้ในสังคมแล้วคนแบบนี้ที่อยู่ในสังคมมารวมตัวกันมันจะมันแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
moment นี้ อ่า
จนถึงปัจจุบันนี้ในเมืองจริง ๆ เมืองนี้หรือว่าคนจริง ๆ ที่อยู่ในปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็เทียบเคียงกันได้กับเรื่องสังทองของพวกเราด้วย
ใช่ใช่
ตามจริงมันค่อนข้างที่จะ touch กับคนโดยทั่วไปอยู่แล้ว หมายถึงว่ามันก็จะมีเรื่องของ part ธุรกิจเนาะ part ความรัก part เรื่องเพศอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งใน part ปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องพวกนี้อยู่เหมือนในอดีตในเรื่องเลยครับ
อย่างพวกเราก็ ต้องแบบอาหารดีๆแทบจะหากินกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ต้องคอยรับใช้คำสั่งของเจ้านายตลอดแล้วก็อาจจะไม่ได้มีอิสระในการใช้ชีวิตมากนักใช่ครับใช่
ไม่ค่อยมีสิทธิ์มีเสียงในการออกความคิดเห็นครับคือแบบว่าเหมือนเจ้านายสั่งเราก็ต้องทำเราแบบไม่มีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีสิทธิ์ในการแบบทำอะไรเลยคือต้อง follow ตามเขาตลอดเลยครับใช่
ผมว่าไอ้ความอยู่ในกรอบตั้งแต่เกิด มันเป็นสิ่งที่ทำให้ คนคนหนึ่งเนี่ยเหมือนนกที่ไม่กล้าออกจากกรงอะครับที่ถึงแม้ว่ากรงจะเปิดออกก็ไม่กล้าออกไป มันเลยเป็นความรู้สึกสำหรับผมแล้วกันที่เล่นไปมันเลย น่าสงสารไหมน่าสงสารแต่อีกอย่างหนึ่งก็รู้สึกว่าเห็นถึงความกล้าหาญของทาสทั้ง3คนหรือว่าความเป็นทาสตรงนี้ที่กล้าที่จะ เดินออกมาจากกรงที่เขาขังตัวเองเอาไว้ครับ
มึงไม่อยากตายแบบไอ้คุณพระบำเลอกรุง
เป็นละครพีเรียดที่มีทั้ง comedy สืบสวนสอบสวนแฝงด้วยดราม่าเล็กๆนะคะเรียกว่าครบรสแน่นอนค่ะติดตามกันได้นะคะละครเรื่องสังข์ทอง ไม้พลอง ทองใบกับการตายของคุณพระ on air ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์คืนนี้ตอนแรกเวลา 20:30 น.ทางไทย PBS มาหากันค่ะว่าใครฆ่าคุณพระนะคะ